กับผมร้อยโทมนัสชัยจันทภา นายทหารชำนาญงาน สังกัดกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่แปดครับ
ผู้หมวดรับราชการมากี่ปีแล้วครับ
ผมได้เข้าไปเป็นนักเรียนนายสิบทหารราบหลักสูตรหนึ่งปี รุ่นที่ เจ็ดทับสองเจ็ด และได้จบในวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด มาบรรจุครั้งแรกที่กองพันทหารราบที่สี่ กรมทหารราบที่แปด หลังจากนั้นกองทัพบกได้มีคำสั่งให้ยุบกองพันทหารราบที่สี่ กรมทหารราบที่แปด ผมจึงได้ปรับย้ายมารับราชการที่กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่แปด ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก จนถึงปัจจุบัน รวมเวลารับราชการ สามสิบแปด ปี
ในระหว่างรับราชการมีเหตุการณ์สำคัญไหนที่อยากเล่าให้ฟังไหมครับ
เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก กระผมได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชา ให้ไปปฏิบัติหน้าที่เพื่อรักษาสันติภาพ หน้าเมืองเบาเกา ประเทศติมอร์ตะวันออก สังกัดกองกำลัง เก้าเจ็ดสอง ผลัดที่หก ตำแหน่งชุดปฏิบัติการพลเรือน มีหน้าที่ออกพบปะพัฒนาสัมพันธ์กับพี่น้องชาวบ้าน ซึ่งมีความประทับใจที่สุดก็คือ การได้นำน้อมนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า ไปเผยแพร่และปฏิบัติ จนได้รับความชื่นชมจากพี่น้องประชาชนชาวติมอร์ ตลอดจนทหารมิตรประเทศ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ผมประทับใจจนถึงทุกวันนี้
ก่อนที่จะเกษียณอายุราชการมีอะไรฝากถึงกองทัพบกและน้องๆไหมครับ
กับผมก็ขอขอบคุณกองทัพบกที่มอบโอกาสให้กับผมได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลประเทศชาติ และขอขอบคุณที่ได้มอบสวัสดิการต่างๆให้กับกับผมและครอบครัวด้วยดีตลอดมา ก็อยากฝากถึงน้องๆในการรับราชการทหาร จะต้องมีความอดทนอดกลั้นและความพยายาม และความมีระเบียบมีวินัย มีจิตใจเป็นจิตอาสา ทำงานเพื่อส่วนรวมและประเทศชาติ แล้วความฝันที่เราวางไว้ก็จะเป็นความจริง ขอบคุณครับ